กล่องแล้วครับกล่องได้ทำอะไรไหม
กล่อง remap
remap มาเนาะ ราคาประมาณเท่าไหร่ remap มา
700
700 700มีจูนอะไรบ้าง
จูนเดินหอบเบิ้ลตัดวัว
เดินหอบ อ๋อเดินหอบเปิดรอบนะผมโอเค เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเอาไหมเอาโอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้กับช่อง IPhuzing เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราห่างหายการทำคลิปเป็นนานนะครับ ก็ตามปกคลิปเนาะวันนี้เราจะมารีวิวรถ ปลาวาฬทรงเชงได้เลยให้ดูแป๊บนึงหันไปแป๊บนึงปอ ผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูการรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะบอกว่าราคาประมาณเท่าไหร่ก็จัดทรงเป็นทรงเชงงบเริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นก็แต่งเยอะอยู่นะครับก็ อุ้ยได้ยินเสียงรถแห่ด้วย ก็เดี๋ยวจะบอกว่าชิ้นไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะเพื่อเป็นแนวทางในการแต่ง แล้วแต่ความชอบนะเพราะอันนี้คือเป็นรถเด็กแถวบ้านนะเขาอยากแบบว่า คือแบบแต่งสไตล์เขาเนาะมา เดี๋ยวผมจะถ่ายน้องเขานะครับแล้วก็ดูว่ามันราคาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นประมาณเท่าไหร่โหลดหน้าแจกทรงอะไรแบบนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปเจอกับน้องเขาเลย โอเคผมวันนี้ก็ นะผมก็มาเจอกับน้องคือน้องไอเอานี้ดีกว่าอะไรอายุเท่าไหร่เอาแต่พูดเป็นภาษากลางดีกว่าเนาะอ่ะ
14ครับ
14เนาะ14ก็เดี๋ยวได้ให้ดูรถรอบๆก่อนมาเดี๋ยวได้ถ่ายรถรอบๆก่อน รอบๆนะเป็นปลาวาฬตัวปีเท่าไหร่วะ
29
19ป่ะ
LED
ใช่ครับ LED ตัวแรกเลยมาเลยคัน นี้ครับผม รถเป็นรถแบบว่าทำทรงสวยๆขี่แถวบ้านนะผมก็ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวมาพบกับน้องเขาเลย มาฝั่งนี้เดี๋ยวมันย้อนแสงก็ได้แจกทรงก่อนดีกว่ามาแจกทรงข้างหน้ามา ข้างหน้าเท่าไหร่นะยังไงอ่ะ
1.5 นิ้ว
โชคหน้าเป็นโชคหน้า 1.5 นิ้วเนาะแม่นปะ
ครับแม่น
นี่ครับผมมันจะมีถ้าโหลดหน้า
ประมาณเดิม
1.5 นิ้วมันก็ต้องแบบว่าปาดบางโคนด้วยนะครับ
ปาด
เนี่ย ชุดล้อหน้าเป็นอะไรนี่บันไซเนาะ บันไซ1เท่าไหร่วะ
1.4
1.4เนาะ อะไรราซื้อมาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ 1,700 ครับครบชุด
อ๋อทั้งดุมทั้งอะไรเลยเนาะ
แม่น
อ๋อทั้งดุมยอดลงด้วยเนาะ
ดุมย่อซื้อต่างหาก
อ๋อคือ ชุดหนึ่งมีอะไรบ้างไหนลองบอก
ชุดหนึ่งมีดุมอันนี้ใส่พร้อมใส่
อ๋อคือแบบว่าอ๋อคือช่างเขาจัดให้ใช่ไหมนี่
ใช่
อ๋อก็มีชั้น7ก็มีชุดล้อ แล้วก็ดุมหน้าแล้วก็ขึ้นซี่ด้วยใช่ไหม เป็นบอก
ใส่พร้อมใส่เลย
อ๋อพร้อมใส่เลย1,700นะครับ แล้วก็ยางหน้าเป็นขนาดเท่าไหร่นี่
แต่
ยางหน้าดูนี่ไหนวะ มองไม่เห็นวะนี่ ไม่เห็นว่ะ <laughs> มืดละ
45
นี่เห็นแล้วนี่4590ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนั่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนสุดท้ายแล้วก็เบิ้ลฟังเสียง อันนี้เป็นอะไรครับนี่ชิ้นชุดสีอันนี้
แคปล่า
อ๋อเป็นสติกเกอร์ Kevlar ใช่ไหมนี่
แมน
สวยดีนะครับ ไม่เห็นว่ากล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่มันมืดแล้วนะครับประมาณ6 โมงกว่าแล้วนี่ ทรงก็ประมาณนี้ก็ ธรรมดานะความชอบของใครของมันนะผมก็ว่ามันก็สวยอยู่ แล้วก็ ทั้งคันเนี่ยไล่น็อตมาหมดเท่าไหร่นี่ทั้งคัน
ประมาณ700กว่าบาท
อันนี้เป็นน็อตชุดสีใช่ไหม700 กว่าบาทนี่
แมน
เนี่ยผมเป็นพวกน็อตไทเทเนียมนะครับ สีไทเทเนียมแล้วก็ชุดแข้งเท่าไหร่นี่ชุดแข้งนี่
รถแข็งน่าจะจำไม่ก็ได้
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ปากสั่งซื้อ
ฝากช่างซื้อประมาณ ผมว่าชุดแข็งน้องไม่รู้ผมว่าถ้าผมตีไปเป็นก็ประมาณ ผมว่าประมาณ400-500นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ400-500ก็ข้างหน้าก็มีแล้วเนาะ พอเป็น LED แต่งเริ่มต้นก็ประมาณนี้แล้วแจกทรงหนึ่งแจกทรง มานี่มาดูฝั่งนี้ ชุดหลังแบบสวยๆแบบนี้นะผมขาวๆ ก็มาโช้คความสูงเท่าไหร่ครับนี่โช้คพอร์ต
295
295ราคาครับนี่ราคา
ประมาณ800กว่าบาท
800 กว่าบาท ก็ ในเราต้อง กดว่ามันจะซับดีไหม กดไหมกดไหม โอ้อาหารนี่มันจะเบิ่นอย่างละลาย <laughs> มาก็ต่อเลยนะครับ ก็เป็น arm แล้วกันเนาะ arm นี่จากร้านไหนวะนี่
อาร์ม799
799นะเป็นงานของเหมือนตลาดทั่วไปเนาะนี่คานใหญ่ ก็เป็น arm ย่น นี่ครับไอหมอเบิ้ลมันอยู่นี่ครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ เบาะลืมเบาะได้ไงวะ
บอก 750
เบาะ เป็นซื้อขาดมาเนาะอันนี้น่าจะเป็นโครงย่นเขาย่นมานี่แถวเลย ทรงเบาะประมาณนี้นะครับ790บุรีรัมย์มันจะหาอะไรง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น ร้านอะไรเนาะมันมีร้านอะไรใหญ่ๆโมดิฟายเนาะ เนี่ยเก็บน็อต ดุมย่อล่ะดุมย่อเท่าไหร่นี่
ถึงก็550
ครับ550เนาะก็ คือนี่ครับร้านอะไรอยู่ใกล้มันก็จะถูกหน่อยเนี่ยก็โลข้างหลังก็ได้เป็น4590เหมือนกันได้ไหม4590ตัวนี้ ยาง ก็ประมาณนี้นะครับ ขาวๆเนี่ยครับเก็บเหรียญ รถเด็กชาวบ้านก็ถือว่าอะไรก็เยอะอยู่นะ นี่ก็มีเก็บน็อตเลสเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผม มีอะไรอีกเรื่องนั้นก็เดิมๆเนาะ เดี๋ยว มันน่าจะหมดแล้วสเตอร์ล่ะสเตอร์ตอนนี้ใส่เท่าไหร่อยู่ครับนี่
26
14 26ใช่ไหม14 26โอ้125นี่สำหรับลูกเดิมตอนนี้ก็เป็นเครื่องเดิมเนาะก็คือหัดแต่งแต่ว่าสเตอร์น้อยก็มันก็แล้วแต่คนไล่เนาะ
เครื่องเดิม
อันนี้คือ แล้วแต่คนไล่
อาจจะแรงก็ได้
อาจจะแรงก็ได้ไล่จบมันก็แรงนะครับมาได้ดูทรงตอนนั่งมาสารเชิญนั่งนี่ เนี่ยนั่งเอาตังขึ้นเลย นี่ครับผม ตอนนั่งก็ประมาณนี้นะครับ หน้าก็จะลงมานะครับไหนลองโยกขนาดเนี่ยครับเวลาแบบโยกโยกนะเนี่ย ครับผม ก็ระยะยุบก็ใช้ได้นะครับ นี่นะถ้ามีเยอะมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะรถ นี่ ให้ดูรอบๆนะครับ กำลัง295ก็บอกทรงไปแล้วแหละ อาจจะย้อนแสง ทรงก็ประมาณนี้ โอ้เสียงดังเลย โอเคผมก็กล่องแล้วครับกล่องได้ทำอะไรไหม
กล่อง remap
remap มาเนาะ ราคาประมาณเท่าไหร่ remap มา
700
700 700มีจูนอะไรบ้าง
จูนเดินหอบเบิ้ลตัดรัว
เดินหอบ อ๋อเดินหอบเปิดรอบนะผมโอเคเดี๋ยวเอาขาตั้งลงเบิดเลย อะไรเอาตัวมานี่นี่ครับผมมีไฟด้วยมีไฟด้วย เออ
เป็นอะไร
เอาเลยเลย เดี๋ยวเอาไหมเอา ได้ลองดูเดินหอบดิ โอเคครับผมเฮ้ยออกตัวช่วยเหรอออกตัวไปเหรอ
ตัวเลยออกตัวเลย
เอาไปเหรอจะให้ลาล่าลองนะครับนี่ออกจากนี้ลาล่ามือเปิดนี่ออกจากไหนไปนะ เดี๋ยวเอารถไม่เก่านะครับ
เพื่อนยางมาครับเนี่ย
แล้วแต่ไม่ต้องเบิร์หรอกครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันถนนมันสั่นมาแล้วล่ะในลอง ไปผมนะเอาดูดิ เฮ้ย นี่ครับผมก็ประมาณนี้ พอแล้วพอแล้ว โอเคผมก็หลังจากที่เทสไปเมื่อกี้ก็สเตอร์ยังเล็กไปเนาะเดี๋ยวให้แนะนำน้องเป็นเพิ่มสเตอร์หลังเป็นประมาณ30ผมว่าน่าจะพอดีก็ตามนั้นแหละครับก็คลิปนี้ก็รีวิวสนุกสนุกไปอย่าทำดราม่านะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะไป